เรื่องราวของเด็กคนนี้นะตระกูลฉันอะ ไม่รับรู้ด้วยหรอก
แพลว เราไปกันเถอะนะ
ค่ะแม่
รับอะไรเพิ่มอีกไหมจ๊ะ
ไม่เอาละครับแค่นี้พอละครับ
ขอบคุณค่ะ
บางทีก็อยากจะนั่งหายใจสบายๆบ้าง แต่ความคาดหวังของแม่ที่มีต่อฉัน ค่อนข้างเข้มงวด
ค่ะได้จ้ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ เงินทอนจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้จ้ะ
แม่ ลูกค้าบอกว่าไม่เอาเงินทอนไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่ใช่เงินของเราอ่ะก็ไม่ต้องรับมานะลูก อย่าคิดว่าเป็นเงินแค่สิบบาทเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะล้วนมีค่านะลูก
ช่วยแม่จัดของช่วยแม่จัดของ
อ่ะเดี๋ยวหนูช่วย
แพลว ทำไมถึงรีบกินข้าวไม่รอแม่ล่ะลูก กินก่อนแม่ทำไม
แม่ ก็บ้านเราก็มีกันอยู่สองคนน่ะ
มามากินข้าวกัน อืม ใช้ช้อนเขี่ยอาหารน่ะมันดูไม่มีมารยาทนะลูก จำเอาไว้
ค่ะแม่ แม่
มีอะไรเหรอจ๊ะ
นี่
ได้คะแนนสอบสองร้อยเก้าสิบเลยเหรอจ๊ะลูก ลูกแม่เก่งมากเลยนะ
แม่อยู่แล้ว
โอ้โหแพลว สองร้อยเก้าสิบเลยเหรอไม่ใช่น้อยๆนะ เออแล้วนี่อยากเรียนต่อคณะอะไรอ่ะ
แพลอยากเรียนคณะแพทย์อะ
แพทย์เลยเหรอ โหค่าเทอมไม่ใช่ถูกๆนะ หลายหมื่นนะเจ๊นะ
ค้าไหมครับขอเคลียร์ของหน่อยครับ
อ๋อ ได้จ้า
มาเจ๊ปะ
แพลว พับผ้าห่มเก็บที่นอนเรียบร้อยยังลูก
ทำไมต้องพับด้วยอะแม่ เดี๋ยวคืนนี้หนูก็นอนอยู่อะ
อืม จะเก็บไม่เก็บ
อืมเก็บก็ได้
เฮ้ย มีลูกคนนี้
แม่คะ
กลับมาแล้วเหรอลูก หลานย่า
แพลวลูก มานั่งตรงนี้ก่อน มาทักทายคุณย่าก่อนเร็ว
ค่ะแม่ สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้ะลูก ปีเนี้ย หนูสอบแอดมิชชั่นได้คะแนนสูงสุดเลยใช่ไหมลูก เก่งจังนะลูก หนูรู้ไหม ว่าหนูน่ะเป็นหน้าเป็นตาให้กับตระกูลเรามากเลยนะลูก ไปลูกไป ไปจัดเสื้อผ้าซะ เดี๋ยวเย็นเนี้ย เราจะไปขึ้นเครื่องกัน
ขึ้นเครื่อง
แพลวลูก จนถึงตอนเนี้ย แม่ก็ได้เลี้ยงแพลวจนถึงอายุสิบแปดแล้วนะ ถือว่าแม่ได้ทำหน้าที่แม่สมบูรณ์แบบแล้วนะ แม่จะหาใครสักคน แล้วไปมีความสุขบั้นปลายชีวิตนะ
แต่ว่าแม่คะ โอ้ นี่ในเมืองมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอคะ
เป็นไงลูก ตื่นเต้นไหมลูก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวย่าจะพาเราอะไปซื้อของต่อแล้วกันนะลูกนะ
ค่ะ
ไปลูก
คุณย่าคะ หนูเตรียมสำรับอาหารไว้ที่ห้องอาหารแล้วนะคะ ถ้าคุณย่าต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกหนูได้เลยนะคะ
ไม่หรอกจ้ะขอบใจมากนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะ หลานสาวของย่าคนนี้ เขาได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดีเลยนะ
ใช้ได้เลยครับ เด็กคนนี้เขาเป็นเด็กดี แถมยังมีมารยาทด้วยครับ
ก็แน่นอนละสิ ลูกหลานทุกคนในตระกูลเราอะก็ต้องได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี หลานย่า
คุณย่า หนูต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ
เออ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอลูก ลูกอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขเหรอ
หนูไม่ได้วางแผนจะมาอยู่ที่นี่นานอยู่แล้วค่ะ
ทำไมอะลูก หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยย่าก็เห็นหนูปรับตัวได้ดีนะลูก
คุณย่าคะ สิ่งที่หนูได้ทำให้คุณย่าเห็นมาโดยตลอด หนูต้องการจะบอกคุณย่าว่า ถึงแม้ว่าฐานะที่บ้านของแม่หนูจะไม่ได้ดีมาก แต่แม่ได้เลี้ยงดูหนูมาอย่างดีเลยค่ะ นี่เป็นเงินที่คุณย่าให้หนูค่ะ แม่สอนหนูว่าอย่าเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองค่ะ ไปก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนสิลูก
หนูลืมบอกคุณย่าไปค่ะ สิ่งที่หนูทำมารยาทที่หนูมี ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากบ้านนี้ แต่ทุกอย่างที่เป็นหนู แม่หนูสอนหนูมาอย่างดีเลยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่เอาช้อนเขี่ยอาหารสิคะ
แพลวลูก กลับมาทำไมเหรอ
หนูแค่ออกไปซื้อของให้แม่ ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะไม่กลับบ้าน
แล้วลูกจะเสียเงินซื้อของให้แม่ทำไมล่ะ
ก็หนูอยากซื้อให้แม่นี่คะ แล้วใครกันนะที่บอกว่าจะไปหาใครสักคนแล้วก็มีความสุขกับชีวิตบั้นปลาย
อืมเจ้าเด็กนี่
แม่คะ ขอแค่ให้เราได้อยู่ด้วยกัน ยากลำบากแค่ไหนหนูก็ไม่กลัวหรอกค่ะ หนูรักแม่นะคะ